มีแตงกวามะเขือเปราะมะเขือยาวนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าพรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้าออกจากบ้านตีห้า <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ มีหน่อไม้สด มีกะหล่ำปี มีบวบหอม มีดอกกล้วยนะคะ หัวปี ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ หน่อไม้หวานเด้อพี่น้องเลย กินคู่มือแกงหน่อไม้ยายก็ได้ วันน่ะเปิดอยู่ ยานั่งก็งามงามหน้าบ้าน หน่อไม้ก็งามงามพี่น้อง โอ้ยจะมันคักหลายแนวกิน กินแต่แนวจังสี่ล่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ กระเจี๊ยบก็อ่อนอ่อน มาละ ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า แตงโมลูกใหญ่จ้า สัญญา พันสัญญาจ้า ลูกใหญ่
เนี่ย มาเอาถุงอยู่ใต้เบาะไว้ใส่เข่งไว้เจอ ถุงใต้เบาะ
ไปไหนเมย์
ต้องเอาเงาะใส่ตะกร้าออแช่ตั้งไป ใส่ถุงไม่ได้ต้องใส่รางใส่เอากระดาษปิด
มีลิ้นจี่มีมะไฟหวานจ้า
นี่ไปมันก็ร้อน
ขึ้นหน้ารถไงฝั่งคนขับเลยฝั่งข้างคนขับใครนั่ง
แตงไทยสุก
ใส่ตะกร้า
มีข้าวโพดอ่อน มีฝรั่งกิมจูนะคะ มีแครอท มีดอกไม้กวาด ดอกไม้กวาดผักแป้น ดอกผักแป้นพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นดอกผักแป้น มีกะเพรา ขนมจีนอยู่ลึกๆ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า แตงโมลูกใหญ่จ้า ลิ้นจี่สวยสวย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ